สวัสดีนะคะ ลูกดวงทุกคนสำหรับใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ หรือว่ากดเข้ามาฟังด้วยความตั้งใจก็อยู่ฟังกันก่อนนะคะ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ แน่นอนว่าไม่มีความบังเอิญนะที่เราได้พบกัน สำหรับใครที่อยากเปิดดวงส่วนตัวกับหมอมดส้มนะคะ ก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลย ใครรับชมรับฟังผ่านเพจ Facebook ก็ทักแชทเพื่อรับรายละเอียดการดูดวงเพิ่มเติมนะ และใครที่รับชมผ่าน YouTube หมอจะลงรายละเอียดให้ตรงคำอธิบายหรือว่าช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็สอบถามกันได้สำหรับใครที่อยากเปิดดวงส่วนตัวกัน หมอแจ้งแบบคร่าวๆก่อนนะคะ แบบพิมพ์คำถามละ 29 ค่ะนะสำหรับคนงบน้อย แล้วก็ 3 คำถาม 87 4 คำถาม 116 นะคะ แพ็กเกจ 10 คำถาม 299 อันนี้จะเป็นแบบพิมพ์ คุณสามารถเจาะจงได้ว่าอยากรู้เรื่องการงานแบบละเอียด หรือว่าการเงินความรักนะคะ หรือจะเป็นแบบภาพรวมๆก็ได้ เพราะ 10 คำถามคุณก็กระจายเรื่องเอาว่าคุณอยากดูเรื่องอะไร เน้นอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็แบบอัดวิดีโอส่งทางไลน์นะคะ 10 นาที นะคะ 10 คำถาม 499 ก็ 5 คำถามก็ 5 นาทีประมาณนั้นนะคร่าวๆไปนะคะ หรือว่าแบบข้อความเสียง 3 แถม 3 189 นะคะ แบบโทรมีดังนี้ จองคิวตั้งแต่ 9 โมงถึง 19 นาฬิกาบางทีการจองคิวเนี่ยหมอให้ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่าให้รอการตอบกลับ ก็ไม่นานหรอกแต่สำหรับใครที่รอได้นะคะ ห้ามจิก ห้ามทวงถาม ห้ามอะไรอย่างนี้นะ เอาเป็นว่าต้องรอนิดนึงนะคะ แต่ว่าพยายามที่จะ ดูให้ได้ทุกคน วันหนึ่งก็แบบไม่ฟิกอะนะ ว่าจะต้องถึงกี่โมงกี่ยาม บางคนอาจจะได้รับคำทำนายแบบตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าเข้าใจนะคะ ว่าบางคนก็ทุกข์ใจจริงๆ แต่ว่าไม่อยากให้เร่งกันหรือว่าแบบด่วนๆจริงๆอะจะไม่รับนะคะ แบบโทร 30 นาที 299 ค่ะ 60 นาที 399 นะคะ ดูด่วนแบบด่วนมาก 30 นาทีจะเป็น 399 นะคะ แล้วก็ดูด่วนแบบ 60 นาทีเนี่ย 499 เอาเป็นว่าเวลาพูดเนี่ยมันอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจ แต่รับเป็นรายละเอียดแบบภาพหรือข้อความก็แล้วกันเนาะ ใครที่อยากเปิดดวงก็ทักเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานของคนที่คบที่คุยอยู่ในขณะนี้ มีสถานะแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้อยู่กินด้วยกัน หรือประเด็นใดก็ตาม เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องมาคุยกับไพ่กันดีกว่านะคะ ใครที่รู้สึกว่าคบกันอยู่ เอ๊ะ เขามีความจริงจังจริงใจแค่ไหนในเรื่องของคำพูดและการกระทำ บางคนอยู่ไกลกันนะคะ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นอยู่ต่างประเทศ หรือเจอกันทางโลกออนไลน์ มันมีแนวโน้มความสัมพันธ์แบบไหนคะ นึกถึงหน้าเขาค่ะ คนที่คุณคบอยู่คุยอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจให้ดี ขอให้คำทำนายออกมาแบบแม่นยำแม้จะเป็นแรนดอมก็ตามนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเลือกไพ่กันมา10ใบ ดูพลังงานของเขาในตอนนี้กันนะ การเปิดไพ่แบบโดยรวมมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ว่า เอาเป็นว่า เป็นไกด์ไลน์ มันเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตแหละ ก็อย่าไปอินมันมาก ถ้าพลังงานไม่ดี ก็เก็บเอาไว้ตรงนี้ อ่ะ 3 ใบ 4 อ่ะ 10 ใบตรงนี้นะคะ ใต้สำรับ Justice ตุล บางคนนะ ยังเกี่ยวข้องในเรื่องของความยุติธรรมต่างๆ อย่างที่บอกนะคะว่าการคบกันเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องกฎหมายหรือทะเบียนสมรสหรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนเกี่ยวข้องในเรื่องของข้อการปฏิบัติ วัฒนธรรมด้วย นะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ในตอนนี้ไม่ค่อยชัดเจน ไม่ค่อยราบรื่น หรือว่าดูแบบ จะไปกันได้ไหม นะ แต่บอกเลยว่าคู่ที่คุณคบอยู่ในขณะนี้มันมีในเรื่องของ 1 วัฒนธรรม ข้อปฏิบัติ หรืออะไรที่แบบว่า มันต่างกันกับเรา แต่ถามว่าเขาอยากจะทำให้ถูกต้องชัดเจนไหมในความสัมพันธ์ บอกเลยว่าทุกๆประเด็นเขาอยากทำให้ถูกต้อง เขาอยากทำให้เราอยู่ในชีวิตเขาแบบ ถูกที่ถูกทาง ถูกเวลา แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องบอกแบบนี้นะคะ คนคนนี้ถือว่ามีความชัดเจน แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงคะ หมอ อันนี้ใต้สำรับนะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงคะ เขาค่อนข้างคิดมาก เนื่องจากว่าตอนนี้บางคนทำงาน บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน แล้วไม่ค่อยสื่อสารกันเท่าที่ควร แต่บอกเลยว่าคนคนนี้มีความคิดถึง มีความคิดมาก มีความแบบ ตอนนี้จินตนาการละ จินตนาการของเขาคืออะไรหมอ มันจริงจังไหม มันคือแบบ คบได้หรือเปล่า สเตรนจ์ราศีสิงห์นะคะ เขามีความคิดมากในเรื่องของคุณแน่นอน 100% นั่นหมายความว่าอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ เขานึกถึงตอนที่คุณดูแลเขาเอาใจใส่เขาแบบเนี้ย จริงๆคนคนนี้เหมือนเสือยิ้มยาก เป็นคนพูดยาก แล้วก็เหมือนกับคุณเอาชนะใจเขาได้ ด้วยนิสัยแท้ๆนะคะ อย่าถึงได้บอกไงว่าตอนนี้เขาคิดในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือเป้าหมาย นะคะ นึกถึงตอนที่คุณดูแลเขาเอาใจใส่เขา ที่สำคัญคือคุณสามารถช่วยให้ปัญหาของเขามันคลี่คลายไปได้ ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินหรืออะไรที่มันติดขัด คุณทำให้มันขับเคลื่อนไปได้ ต้องบอกแบบนั้น ต่อมานะคะ The Tower ถ้าหากว่าบางคนมีกรณีความสัมพันธ์ที่มันทับซ้อน ก็คือยังไม่เคลียร์ในเรื่องของกฎหมายที่มันเป็นทะเบียนสมรสหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมันจบไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมันจบไปแล้ว มันพังไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำให้มันถูกต้อง เดี๋ยวเขาจะทำให้มันถูกต้อง มันจบแน่นอนค่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นมือที่3หรืออะไรนะ แต่บางคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะ เขาจริงใจกับเราไหม เขามีใครหรือเปล่า เขาโกหกเราหรือเปล่า อะไรแบบนี้ ความสัมพันธ์ของเขาบางคนต้องแยกแยะด้วยนะว่ามันไม่เหมือนกัน อ่ะเราเอาตามหน้าไพ่ก่อนตอนนี้คือเขาเคยจบเคยเจ็บเคยพัง ชีวิตเขาตอนนี้ถือว่ามันผ่านตรงนั้นมาแล้ว แล้วคุณเข้ามาเยียวยา คุณเข้ามาแก้ไข คุณเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ถึงได้บอกไงว่าปัญหาในตอนนี้ตั้งแต่แรกเลยอะพอใต้สำรับขึ้น Justice หมายความว่าตอนนี้เขาอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายอยู่ที่จะต้องเคลียร์ที่จะต้องดำเนินการ แต่ถามว่าเขาจะไปต่อกับคุณไหม ไปต่อค่ะ แต่ในตอนนี้เหมือนเขาจะต้อง ใช้ชีวิตของตัวเองที่ค่อนข้างยังไม่ลงตัว ยังไม่ราบรื่น ยังไม่ลงหลักปักฐานนะคะ บางคนอยู่ต่างที่ต่างถิ่นหมายความว่าคนคนนี้ก็ยังจะต้องแยกกันอยู่กับคุณ แต่ก็จะได้เจอกัน จะได้รักได้ดูแลกัน แน่นอน ความสัมพันธ์ยังไปต่อ อย่างที่บอกนะคะ บางคนเนี่ยThe High Priestess หมายความว่าอึดอัดใจ อยู่ในลักษณะที่แบบ มันไม่ชัดเจน มันดูแบบต้องเก็บซ่อนยังไงชักกลนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ เนื่องจากว่าอะไรอะไรมันก็ยังเป็นปัญหาเป็นประเด็น แต่ถามว่าหมอแล้วกรณีที่เราอยู่ห่างไกลกันแบบนี้เขาอยากมาหาเราหรือไม่นะคะ บอกเลย Nine of Swords หมายความว่าโคตรอยากมา อยากมาหา อยากพูดคุย อยากเจอให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะนะละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วคุณก็คิดเอาไว้ในใจนั่นแหละว่าฉันมีประเด็นอะไรกับเขาแล้วทำให้ความรักมันไม่ราบรื่นตะขิดตะขวงใจนะคะ หรือว่าควรจะไปต่อไหมหรือจะพอแค่นี้สุดท้ายหมอบอกเลยว่าเขาอยากพบเจอคุณให้เร็วที่สุดอยากพูดคุยนะอยากพูดคุยอยากทำให้ถูกต้องมาอีกแล้วนะคะ The Hierophant หมายความว่า คู่ของคุณมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่าความเป็นเจ้านายหรืออะไรแบบนี้ที่มันเป็นข้อบ่งชี้ สำหรับการที่จะตัดสินว่า คุณจะต้องอยู่ด้วยกันจะคบกันหรือจะอะไรมันจะยังอยู่ในแวดวงของคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นะแต่ใดๆคือเขาอยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายอยากอยู่กินกับคุณเอาง่ายๆอยากเจอกันให้เร็วที่สุดอยากทำทุกอย่างให้มันชัดเจนแล้วก็ยุติธรรมกับคุณด้วยไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าบางคนเนี่ยคบกันแล้วรู้สึกถูกตกเป็นน้อยน้อยหมายความว่าอะไรภรรยาน้อยเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกนะคะว่าคนคนนี้อยากทำทุกอย่างให้ถูกต้องเร็วที่สุดผู้ใหญ่รับรู้รับทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แบบ ระดับไหนก็ตามแล้วมันเกี่ยวข้องกันในชีวิตคุณนะคุณคิดไว้ในหัวเลยนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกันในชีวิตคุณเขาอยากให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้แล้วมัน ขยับสถานะ Temperance หมายความว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลง โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน การเงิน ปัญหานะคะ บางคนเนี่ยก็คือหลากหลายเลยแหละ แต่ว่าทุกอย่างคือเขาอยากให้มันขยับขยายพัฒนา แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรที่เขาอยากพูดอีกไหมนะคะ เดี๋ยวดูกัน Queen of Pentacles หมายความว่าคุณคือ Queen ละ คุณคือที่สุดของเขาแล้ว ถ้าคุณยังสงสัยและลังเลในความสัมพันธ์นี้ คุณคือ number one ที่เขาอยากใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะ อยากที่จะไปต่อ อยากที่จะลงหลักปักฐานนะ ประมาณนั้นแหละ ที่สำคัญคือหมอ แล้วเขามีความรักให้เราไหม ถ้าเขาแบบอยู่ไกลๆ มีการแบบเปลี่ยนอกเปลี่ยนใจหรือเปล่า นอกใจไหม บอกเลยว่าตอนนี้เขาทำงานหาเงินอย่างเดียวนะคะ เรื่องของถ้วยเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะมีลักษณะที่คล้ายๆเข้ามาแบบผลประโยชน์ มีเรื่องเงินเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่บอกเลยว่าเด่นๆเลยคือเขาต้องหาเงิน เขาต้องทำงาน ต้องทำเงินนะคะ ไพ่ใบเนี้ย แล้วก็อย่างที่บอกแหละ ยังมีความรักแบบมาด้วยความรัก ไม่ได้มาด้วยการหลอกลวงแต่อย่างใด แต่ในตอนนี้ถือว่าทำงานก่อน แต่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะไปแบบช้าๆ แต่ชัวร์นะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ใจเขาร้อนมากนะ ใจเขาร้อนมาก อยากที่จะมาหาคุณ อยากที่จะพบเจอ อยากจะทำทุกอย่างให้มันแบบลงเอย อยากให้มันราบรื่น ให้มันถูกต้องอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ต่อมา หกไม้ เห็นไหมคะ อยากแต่ง อยากอยู่ด้วยกัน แล้วชีวิตเขาที่เจอกับคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่มองเห็นละเรื่องของอนาคต มองเห็นและทิศทางว่าจะทำยังไง แต่ตอนนี้มันยังมีปัญหาไงคะ บางคนติดในเรื่องของอะไร ความต่างเห็นไหม ไพ่เล่าเรื่องนะคะ แม่นหรือไม่แม่นก็บอกกันได้นะคะ พูดคุยกันได้ แต่อยากจะบอกว่ายังไงก็มีความต่างในเรื่องของอายุ ต่างที่ต่างถิ่น ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม บางคนก็อยู่ไกลกัน ไกลกันแบบว่าไม่น่าจะได้เจอกันพบกัน แต่ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วใจร้อนด้วย อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะ บางทีเขาอาจจะกลัวคุณแปรเปลี่ยนไป คุณมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือคนที่ดิวกันเก่าๆ คนเก่าๆเนี่ยมันวนกลับมา เขาก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากเสียคุณไป แล้วก็จะไม่มีวันเสียคุณไปด้วย เพราะอะไร หมอหยิบขึ้นมานี่ติดกันมาเลยนะ Ace of Cup กรกฎพิจิก มีนนะคะ Hierophant พฤษภนะคะ แล้วก็เดี๋ยวราศีอื่นๆหมอจะแจ้งเอาไว้ให้แล้วกันเนาะ อ่ะ กรกฎพิจิกนี้มีนธาตุน้ำ เป็นอะไรที่อารมณ์อ่อนไหว เป็นอะไรที่รักมาก รักล้นใจ เขาเจอคุณเนี่ยก็เป็นอะไรที่ มั่นคงอะ ไม้เท้าสี่ไม้เท้าหมายความว่าเป็นเรื่องของการงานมั่นคง ความสัมพันธ์มั่นคงนะคะ แล้วก็เรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องถามเลย มันเป็นอะไรที่เขาไม่เปลี่ยนใจแล้ว ยังไงก็ไปด้วยกัน นะ แต่ในตอนนี้คือโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนนะคะ แล้วก็การทำงานทำเงินของเขาหมอขออีกสักใบหนึ่งได้ไหม การทำงานทำเงินของเขาเนี่ยเพราะอะไร ความเป็นครอบครัว 1 ครอบครัวของเขาไม่ว่าจะมีภรรยาเก่า หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือมีแบบไหนก็ตามอะ ที่เกี่ยวกับคำว่าครอบครัว แต่อย่าลืมว่าสถานะของเขามันจบแล้วนะ แต่แค่เคลียร์เรื่อง ทะเบียนสมรสหรืออะไรกันอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินอะเกี่ยวกับครอบครัว แต่ part ต่อมาเขาจะโฟกัสคุณเป็นครอบครัวของเขา เขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความมั่นคงใหม่ คุณอาจจะมั่นคงกว่าเขาก็ได้ เรื่องของฐานะ เรื่องของการงานการเงิน แต่สุดท้ายคุณมาเจอกันทุกอย่างจะ ไปด้วยกันได้ดี แล้วก็เขารักมากนะคะไพ่ถ้วยเห็นปะครอบครัว เขารักคุณมาก แล้วอยากสร้างครอบครัว สิ่งหนึ่งที่เขาอยากสร้างครอบครัว แล้วก็ใจร้อนเพราะอะไร The World หมายความว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาก็มีเสน่ห์แหละ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขายอมคุณทุกอย่าง เพราะคุณมาด้วยความเพียบพร้อม มีความมั่นคงและเรื่องบ้านเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สมบัติหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้หมายความว่าเข้ามาคือจะเอาผลประโยชน์นะ แต่หมายความว่ามันมองเห็น ความเด่นชัดในเรื่องของเป้าหมายชีวิต อยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกว่า มันเป็นบุญกรรมนำพา Judgment หมายความว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ถ้าหากว่าคุณพยายามร่วมกันมาแบบหนักๆเลยอะไม่ว่าคุณจะเจอ challenge อะไรก็ตาม คุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม สุดท้ายคุณจะตัดกันไม่ได้ เพราะคุณเจอกันด้วยเรื่องของกรรมและบุญสัมพันธ์ ย้ำนะคะ กรรมและบุญสัมพันธ์ มันเลยทำให้คุณได้เจอกัน ถึงได้บอกไงคะว่าเขาไม่ตัดคุณหรอกต่อให้คุณจะเจอกันในโลกออนไลน์ หรือคุณจะเจอกันแบบไหนก็ตาม เขาจำเป็นต้องหันหลัง เพราะ เรื่องของ ความหวัง หวังที่จะอยากทำให้ครอบครัวสมบูรณ์ หวังที่จะทำงานหาเงิน หวังที่จะสานความสัมพันธ์ให้มันประสบความสำเร็จ แล้วข่าวดีคืออะไร โอ้โห อันนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องก็เลยเพลินกันไปเลยนะจ๊ะ ข่าวดีคือเขาจะมีการมาพูดคุย มีการติดต่อ มีการเจรจานะคะ ถ้าถามว่าหมอแล้วเขาแบบมีการไปคุยกับเพื่อนมั่งปะ ว่าเขาคบเราเขาคุยกับเรา แน่นอน คุยกับเพื่อน คุยกับหุ้นส่วน คุยกับคนอื่นๆ มีการเปิดเผย เพราะฉะนั้นถ้าคุณลังเลใจว่าผู้ชายคนนี้จริงใจไหม เขามีการเปิดเผยให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ละ 1 เพื่อน หุ้นส่วนหรือการอะไรก็ตามที่แบบทำงานร่วมกันแล้วเขาเจอเขามีการพูดมีการเปรยออกไป ที่สำคัญถ้าใครหวังเรื่องการมั่นหมายแต่งงานลงเอยลงตัว เดี๋ยวเขาจะได้มีการตัดสินใจที่จะมาคุย นะ แต่ขอให้เขาพร้อมนิดนึง เพราะตอนนี้เขากำลังเก็บเงินอย่างที่หมอบอก มันจะต้องมีความ เขาเรียกว่ามีหลักทรัพย์ มีทุนทรัพย์ มีความมั่นคงนะคะ อาจจะไม่ได้ถึงกับร่ำรวย แต่ใจเขาอะอยากให้ มันเป็นอะไรที่มีความสมบูรณ์แล้วก็พร้อมกว่านี้ จริงๆแล้วคนคนนี้ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์กูก็คาถาแหละ <laughs> ดูน่ากลัวนิดนึงนะ แต่จะบอกว่า เขาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดได้ เขาทำให้คุณรู้สึกขาดทิศทางได้ ต่อให้คุณอยากตัดอยากไป อย่างที่บอกนะ คู่เวรคู่กรรมหรือเปล่า ไม่เชิง แต่มันมี challenge เยอะ มันมีบททดสอบเยอะ มันมีอะไรที่คุณจะต้องแบบ โอ้โห หนักหนาสาหัสก็ได้ แต่สุดท้ายคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยกัน คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ เขาไม่ได้ทิ้งปัญหาเอาไว้ให้หรือหันหลังให้จนแบบ เฮ้ยไม่รักละ เหมือนมีคนอื่นหรืออะไร สุดท้ายเขาหันหลังไปเพื่อไปทำให้ตัวเองอ่ะ มันมีหลักทรัพย์ มันมีหลักประกัน ความสัมพันธ์ของคุณเหมือนจะรักๆเลิก